เขาบอกว่ามันมีต้นไม้ล้มเขาเลยไม่ให้ขึ้น
ใช่ใช่มันต้องไปแก่งคอยล่ะไม่งั้นอ้อมแก่งคอยเลย กลับไปบ้านนานคอนยกอ่ะ
คือหนูต้องเข้านครนายกก่อนใช่ไหม
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้าแล้วนะครับ ที่เรากำลังมุ่งหน้าเดินทางไปยังจังหวัด นครราชสีมากับสายฝนโปรยปลาย วันนี้เราอยู่บนถนนเส้นอะไรแบม
ไม่รู้เส้นน่ะ แต่ว่ากำลังมุ่งไปทางพนมสารคามค่ะ
น่าจะเป็นปราจีนเขาใหญ่นะครับ ซึ่งจุดหมายปลายทางของเราวันนี้ก็คือ
เขาใหญ่
ใช่แล
พร้อมพายุ
้ว
โนอึล
เมื่อกี้เราถึงปากทางเข้าอุทยานแล้ว แต่ปรากฏว่า
อุทยานปิดค่ะ อุทยานปิด ค่ะ
ดีว่ามาถึงเร็วตอนนี้8 โมง
ใช่ ก็ได้อ้อมไปก็จะถึงที่พักวันเที่ยงเหรอเนาะ
โอ้ยไกลไปนานไปนานไป
ไม่
พี่ขา สวัสดีค่ะ หนูจะไปแบบปากช่องอ่ะ เมื่อกี้เขาไม่ให้ผ่านเส้นอุทยานอ่ะ ทางนี้ถูกหรือเปล่า เขาบอกว่ามันมีต้นไม้ล้มเขาเลยไม่ให้ขึ้น
ใช่ใช่มันต้องไปแก่งคอยล่ะไม่งั้นอ้อมแก่งคอยเลย กลับไปบ้านนานคอนยกอ่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เจอเพื่อน นี่นะครับเราได้ตั๋วมาแล้ว3
เป็นเมนปากกา
ใบ ตั๋วแต่ละใบเราสามารถเอาไปแลกอาหารสัตว์ได้นะครับ
ใบละ150 บาทค่ะ
ไปฉี่ตอนนี้ห้องน้ำอยู่ไหน
เออห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำเหรอคะ
ใช่ครับ
อยู่ข้างใน1 กิโลครึ่ง
ตรงนี้มีไหมอ่ะ
แต่ว่าข้างนอกขวามือค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
ออกไปได้ไหมครับตอนนี้
ได้เข้าไปฉี่ก่อน
คือปวดฉี่แต่ห้องน้ำอยู่ข้างในอีก1 กิโลครึ่ง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
แล้ว
ซึ่งสัตว์ตัวแรกที่เราเจอนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เหมือน
มาน้ำ
เป็นลูกผสมป่ะ ระหว่าง
มาน้ำ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่มีหูด้วยนะ ไม่รู้เป็นตัวอะไร ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
คล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป
คล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้ง
โอ้ย ดึงจากมืออ่ะ
หันมามองกล้อง
ใกล้ใกล้ไปอะมองไม่เห็นแบมเลย
กลัว
กลืนกลืนกลืนไปกับมา
ชาลาลา
ชาลาลาลา
ชาลาลาลา
ท้องทุ่งเขียวขจี แววเสียงชะนีก้องไกล
ไปขึ้นดูนกขึ้นดู
เฮ้ยมึงนี่เจอมาลายแล้วเอาแครอทให้มันแดกดิ
ไหนอะ มาแล้ว
เดี๋ยวฮัลโหล
เฮ้ยผู้หญิงเนาะ
เออหน้าออกอุ้ยตามึงตาแบบตาสีเหลืองฝรั่งสุดๆเขามองเราแบบ
เอาดิ ห้อยอะ
สงสัยอ่ะ
น้อง
มันบอกว่าน้องมึงสิ
ถ้าน้องแม่ก็ต้องเป็นนานะมึงสวัสดีสวัสดีสวัสดีนะ
นี่ให้อาหารนก
อู้นี่สิงโตนี่ฮาซิพัญญามึงบูม
เออ
ฮาสมันยอน
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย มึงตัวนั้นยืนกระต่ายขาเดียวโอ้ยืนเกือบทุกตัวเลยมึงดูดิเวลามันยืนมันยกขาข้างนึง
มันเป็นโยคะ
ไหนอ่ะ
ทุกคนเห็นไหม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยืนสองขา
ไม่มึงเห็นป่ะน่ะยืนขาเดียวเยอะมาก
อ้า อ้า เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มาตรงนี้
มึงถ่ายรูปให้หน่อยได้ปะ อ้าวกินต่อที
ไม่มา ไม่มา
เดี๋ยวกางร่มไว้ก่อน
อุ้ยแบบ อุ้ยแบบ
ถ่ายรูปเลยอ่ะไม่ทัน
เออ
มาแล้วมึงจะปวดท้องแล้วเนี่ยกูเกรงจะปวดท้อง challenge ของเราในวันนี้นะคะ
อ้าว หนู
นู่นตัวนู้นตัวนู้นจะกินปูนตัวนู้นจะกิน
ต้องให้ทางนี้อะดิ
อะไรนะ จริงเหรอคะ
เฮ้ยเข้าได้เหรอครับ อุ้ยแต่ไม่มีแครอทให้แล้วอ่ะ
ไปข้างในกันดีกว่าเด็กๆอุ้ยใจะเย็นๆนะคะทุกคนไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีอาหารค่ะ
ให้เขาสิ50
บูม
ช่วยด้วยค่ะน้องลมน้องลมน้องลม
พี่ครับ50 บาท
หิวข้าวแล้วไปกินข้าวกันดีกว่า
หรือกางเกงต้องสั้นอีก
ไปกินข้าวกันเราไปกินข้าวที่ไหนกันเดียม
ร้านคุณสงกรานต์ก็ได้
ครัวคุณสงกรานต์
ขอชื่อร้านอะไรวะจำไม่ได้
คนเดียวกันหรอ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่พักของเราแล้วนะคะ ต้นศิลป์ชื่ออะไรอ่ะ
ต้นศิลป์ อาร์ตโฮมครับ
ต้นศิลป์อาร์ตโฮมค่ะ แล้วเราก็อยู่กันที่บ้านดินสอ
อยู่บนถนนธนารัตน์นะครับกม9ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็แก้ให้ด้วย
ก็ไปเปิด บรรยากาศวิวของห้องเรา แล้วที่เนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะมาก เมื่อกี้เห็นเป็นสไลเดอร์ดิน มีสระว่ายน้ำ มันมีแบบเกี่ยวกับศิลปะ เป็นการ paint แก้ว paint กระถางต้นไม้อะไรเงี้ย ใครว่างๆก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะคะที่นี่ ต้นศิลป์อาร์ตโฮมค่ะ ตรงนู้นก็เป็น
ขอดูเด็กเล่นก่อน
สระว่ายน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็นสไลเดอร์หญ้าเทียม เลิศมากเราจะไปเล่นกันใช่ไหม อะนะ
1 2 3
ชนชนชน
มึงกรีดทำไมน้องยังไม่กรีดเลย
แล้วตรงนี้ก็เหมือนน่าจะเป็นลานจัดแสดงโชว์อะไรสักอย่างนึงครับ
ใช่ก็มาโอ้เมื่อมีไฟ
ไฟลุกขึ้นจ้าจ้า
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแดงจ้า สุงราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน
อันนี้น่าเป็นซุ้ม
ซุ้ม
ลอดหัวเสือค่ะ
ไม่ได้
มันต้องแบบ
ต้องผ่าน เดี๋ยวกูยืนขำก่อน
มาอยู่เยอะ
รอดปากเสือไง อุ้ยเห็ดจริงอันนี้เดี๋ยวเอาไปใส่หมูกระทะ
เห็ดอะไรเรียกว่าเห็ดอะไร
เห็ดปี
อุ้ยน่าดูดิเหมือนคนเพิ่งตื่น
อ้าว
อ้าว
มันคือเรื่องจริง
หน้าเบา
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปทานอาหารเช้ากันนะครับ สำหรับใครที่บ้านไหนเรียกว่ากินก็เรียกว่ากินอาหารเช้าก็ได้
ๆเรียกว่าทาน
บ้านเราเรียกว่าทาน ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันนี้เราจะไปเดินป่ากัน แล้วก็ขอให้ฝนไม่ตกหรือว่ามีอุปสรรคใดๆนะครับ ทุกคนตอนนี้เราจะถึงด่านอุทยานแล้วนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า
อุทยานจะเปิดหรือเปล่า
<laughs> เหมือนตอนขามาเปิดเหรอ เปิด ค่าเข้าอุทยานนะครับ คนละ 40 บาทนะครับ แล้วก็ ค่ารถ คันละ 50 บาท เราก็ได้ตั๋วเข้าอุทยานมาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กัน
หอ
ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และตอนนี้เป็นจุดแวะจุด แรกคือหอ
ส่องสัตว์หนองผักชีนะครับ
หนองผักชี สรุปว่าเราไปคำไม่ถึงจุดมุ่งหมาย เพราะว่ามันแฉะ
มันแฉะแล้วก็แบบ
แล้วฝนก็ตก
เป็นน้ำนองมากฝนก็ตกตลอดเวลา
แต่ถนนตรงนี้สวยมากนะเห็นปะ
กดยังตอนนี้
อยู่กันที่
อ่างเก็บน้ำ
เรามาอยู่กันที่จุดไฮไลท์ของเขาใหญ่
อ่างเก็บน้ำทรายซอน
อ่างเก็บน้ำไซซอน
ฝนตกหนักมาก
ไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือต้นไม้
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้ากลับบ้านนะครับ ไปทางปาจีนทริปเขาใหญ่2วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็
คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้
99
คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้99
ยังไงก็ทริปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้าเนาะ
กดกระดิ่งด้วยนะ
ปิ๊งปิ๊งบ๊ายบาย